คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบจะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ น้ำผึ้งพระจันทร์ลวง เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสวนี ตอนที่ สามสิบเก้า เตชินยิ้มกว้างเต็มใบหน้าให้กับภาพของหญิงสาวในเครื่องแบบลำลองของผู้พิทักษ์ท้องทะเลฝั่งอ่าวไทย และเรือเอกสลินเองก็กำลังส่งยิ้มมายังเขาเช่นกัน คุณเตชินคะ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าฉันจะไม่หย่ากับคุณ เรือเอกหญิงเอ่ยออกมา คำพูดนั้นทำเอาชายหนุ่มหัวใจพองโต เขาไม่รู้จะทำอะไรได้อีก นอกจากโผล่เข้ากอดเจ้าของร่างนั้น ผมเองก็คงทำใจไม่ได้เหมือนกัน ถ้าผมต้องหย่ากับคุณจริงๆ ชายหนุ่มเอ่ยพลางกระชับวงแขนกอดรัดเจ้าของร่างสมส่วนให้แน่นขึ้น ผมรักคุณนะ เขากระซิบข้างหูเธอแผ่วเบา ปังปังปัง เสียงของอาวุธปลิดชีพแผดก้องขึ้นเบื้องหลังของเจ้าของร่างสมส่วน เสมือนเงาของปีศาจร้าย พุ่งเข้ามากระชากหัวใจของชายหนุ่มให้หล่นวูบ เมื่อเจ้าของร่างสมส่วนทรุดทวบลงในอ้อมกอดของเขา พร้อมกับโลหิตแดงฉานโชกร่าง สลิน คุณอย่าเป็นอะไรนะ เป็นครั้งแรกที่เขายอมเรียกเพียงชื่อของผู้เป็นที่รักในอ้อมแขน ฉัน คง ไม่รอด น้ำเสียงของเรือเอกหญิงขาดเป็นห่วงๆขณะเอื้อนเอ่ยคำพูดนั้นออกมา ไม่นะ คุณจะต้องไม่ตายนะ ผมรักคุณ คุณได้ยินไหมว่าผมรักคุณ คุณจะจากผมไปได้ไหม ชายหนุ่มพร่ำรำพัน พลางซุกซบใบหน้าลงกับใบหน้าสวยของเธอ น้ำอุ่นใสไหลรินนองหน้า ฉัน ขอโทษ ที่ฉัน คงทำตามที่คุณขอไม่ได้ ฉัน ก็รักคุณ นะคะ คุณเตชิน คำพูดสุดท้ายหลุดจากปากของเธอ ก่อนลมหายใจสุดท้ายจะปลิดปลิว ไม่ เตชินตะโกนสุดเสียง และนั่นทำให้เรือเอกหญิงที่นอนอยู่บนเตียงสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เธอมองชายหนุ่มข้างเตียง ผู้ซึ่งยังคงนอนกระสับกระส่าย โสตประสาทยินเสียงพร่ำรำพันนั้นอย่างชัดเจน ไม่ คุณจะจากผมไปได้ไหม ผมรักคุณมากนะสลิน น้ำเสียงอู้อี้นั้นแม้แผ่วเบา หากคำพูดนั้นหรือกลับกราดกระทบหัวใจของเรือเอกหญิงให้เต้นผิดจังหวะได้อย่างประหลาด เรือเอกหญิงเพิ่งได้ประจักษ์แก่ใจในวินาทีนี้เองว่า ชายหนุ่มผู้เกลียดผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้ และคงจะเกลียดเธอไปด้วย บัดนี้เขาได้มอบหัวใจให้เธอด้วยความรักแล้ว มือกร้านคลื่นลมและแดดกลางท้องทะเล ที่เลื่อนไหลใบหน้า พาให้ชายหนุ่มตื่นจากห้วงฝันร้ายนั้น เขากำลังจะลืมตาขึ้นมองเจ้าของมือนั้นแล้ว หากหัวใจกลับสั่งให้เขาลอบสังเกตการกระทำของเรือเอกหญิงอยู่เงียบๆด้วยการแกล้งหลับ ฉันก็รักคุณนะคะคุณเตชิน รักมานานแล้ว ทั้งที่รู้ดีว่าคุณเกลียดผู้หญิงทุกคน และสาเหตุหนึ่งที่ฉันต้องเข้าไปฝึกตนเองให้แกร่งทั้งกายและใจในโรงเรียนนายร้อย ที่ฉันต้องเป็นทหารเรือสาวนักบู๊ให้ได้ ก็เพราะฉันหวังว่าสักวันฉันจะเข้าใกล้คุณได้เหมือนเมื่อตอนที่เรายังเด็กๆ มันอาจจะฟังดูตลกไปสักหน่อยนะคะ ที่ฉันคิดไปเองว่า ถ้าฉันไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไป สักวันคุณจะเลิกเกลียดฉันได้ ในยามนี้เรือเอกหญิงไม่รู้หรอกว่า หัวใจของคนฟังเป็นสุขเพียงใด เพียงเพราะเรือเอกหญิงเอื้อนเอ่ยความในใจนั้นออกมา คุณรู้ไหมว่าที่ผ่านมา ผมไม่เคยทำใจให้เกลียดยายเปียหน้าจืดได้เลย ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนยายเปียหน้าจืดคนนั้นให้กลายเป็นผู้กองสลิน ตรงกันข้าม ผมกลับรู้สึกผูกพันกับคุณ รักคุณมากขึ้นทุกวันด้วยซ้ำชายหนุ่มเอ่ยพลาง เลื่อนมือขึ้นมาเกาะกุมมือของเรือเอกหญิงเอาไว้ และนั่นทำให้อีกฝ่ายรู้ตัวว่าตนเองเสียท่าเผยความในใจไปเสียแล้ว คุณแกล้งหลับอีกแล้วนะ นี่นะ เรือเอกหญิงถองศอกอีกข้างลงกับสีข้างของอีกฝ่าย ทว่าชายหนุ่มกลับกลิ้งตัวหลบได้อย่างหวุดหวิด ผู้กอง เมื่อกี้ผมหลับจริงๆนะ ก็ผมตื่นตอนที่คุณแอบลวนลามผมไงเล่า ผมรู้นะว่าคุณจะลักหลับผมใช่ไหมหืม ชายหนุ่มเอ่ยกลั้วหัวเราะ ก่อนจะร้องเสียงหลง เมื่ออีกฝ่ายขว้างปาหมอนข้างและหมอนหนุนอีกใบตามมา โอ้ยเจ็บนะผู้กอง นี่ใจคอจะฆ่ากันให้ตายเลยหรือไงเนี่ย ก็ เฮ้ย เรือเอกหญิงสัมผัสได้ถึงเลือดสูบฉีดขึ้นมาเลี้ยงใบหน้าจนร้อนเผาไปหมด ริมฝีปากที่เคยกล้าราวตะไคร้บัดนี้ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมานอกจากคำสบถ รู้แบบนี้แล้ว เราสองคนยังจะหย่ากันอีกหรอครับผู้กอง เตชินทำใจดีสู้เสือถามออกไป ขณะถอยกรูดไปยืนชิดผนังห้องอีกด้านหนึ่ง จะไปรู้เหรอ ก็คุณบอกว่าอยากจะหย่านัก ฉันก็จะหย่าให้ไง เรือเอกหญิงล้มตัวลงนอนบนเตียง ล้มเลิกการจู่โจมอีกฝ่ายแล้ว เมื่อพิษแห่งความเขินอายกระจายไปทั่วร่าง งั้นผมไม่อยากหย่าแล้ว คุณสัญญาได้ไหมล่ะว่าจะกลับมาแต่งงานกับผมอีกรอบ ด้วยความรักที่เรามีให้กันจริงๆ เราจะได้มาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ด้วยกันจริงๆสักที ชายหนุ่มทวงถามเสียงอ่อน ดวงตาสีดำสนิทมองเงาสลัวรางในความมืดบนเตียงอย่างมีความหมาย ดูเอาเถอะ เขากล้าขอแต่งงานผู้หญิงหนึ่งเดียวที่เขามอบหัวใจให้ท่ามกลางความมืดกลางดึกเสียด้วย ฉันไม่สัญญาได้ไหม คุณก็รู้ว่างานของฉันมันไม่แน่นอน ฉันอาจจะได้กลับมา หรือไม่รอดกลับมาหาคุณเลยก็ได้ เรือเอกหญิงถึงคราวจริงจังบ้าง หลังจากใช้พลังงานล้างผลาญชายหนุ่มไปหลายแคลอรี่ เรือเอกหญิงมองร่างของชายหนุ่มเคลื่อนกายเข้ามานั่งลงตรงปลายเตียงอย่างช้าๆ ด้วยความรู้สึกยากจะบรรยาย คุณต้องกลับมานะผู้กอง คุณต้องกลับมาให้ผมดูแลคุณตลอดไปนะ ชายหนุ่มเอ่ยเสียงแผ่ว ดวงตาสีดำสนิทฉายชัดถึงความหวัง เอ้า สัญญาก็ได้ ฉันง่วงแล้ว พรุ่งนี้ฉันต้องทำงานนะ คุณไปนอนได้แล้วป่ะ เรือเอกหญิงคนเดิม ผู้ไม่ค่อยจะมีความหวานซึ้งอยู่ในหัวใจเอ่ยเสียงแข็ง หากอีกฝ่ายกลับสัมผัสได้ถึงความอ่อนหวานในน้ำเสียงนั้น ด้วยหัวใจที่กลายเป็นหัวใจดวงเดียวกัน เสียงนกร้องดังมากระทบโสตประสาท พาให้เรือเอกหญิงเผยอเปลือกตาขึ้นอย่างช้าๆ สองแขนเหยียดบิดไปมาไล่ขับความขี้เกียจออกไป ก่อนกระวีกระวาดลุกจากเตียง จัดแจงพับผ้าห่ม โยนโครมขึ้นไปไว้บนหมอนอย่างไม่ใส่ใจ ตื่นแล้วเหรอคุณ ชายหนุ่มเอ่ยเบาๆ ขณะเดินเข้ามาภายในห้องในมาดของพ่อครัว อืม เธอตอบเขา พลางยกมือขึ้นขยี้ตาตัวเอง อาหารเช้าพร้อมแล้วนะครับ วันนี้ผมเข้าครัวเองเลย เพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะ รู้ไหม ชายหนุ่มคุยโวเล็กๆหรอคะ แต่ฉันคงเข้าครัวทำอาหารให้คุณกินไม่ได้หรอกนะคะ ให้ฉันจับปืนยังจะง่ายสักกว่าจับตะหลิวอีก ไม่เป็นไรหรอก ไหนๆเราก็รักกันแล้วนี่ ผมยอมทำกับข้าวให้คุณกินตลอดชาติเลยเอา ขอแค่คุณอยู่กับผมตลอดไปก็พอ เขาเอ่ย ด้วยยังนึกหวั่นกับฝันร้ายเมื่อคืนอยู่ลึกๆ ถ้าอย่างนั้น ฉันไปอาบน้ำก่อนละ เธอตัดบทก่อนจะลุกจากเตียงเดินหายเข้าห้องน้ำไป ทันทีที่ประตูห้องน้ำปิดลง เธอก็เอื้อมมือไปเปิดฝักบัวแรงๆ ปล่อยให้สายน้ำไหลเปียกโชกกาย ปนกับหยาดน้ำตาริน มือข้างหนึ่งยกขึ้นปิดปากแน่น กลั้นก้อนสะอื้นที่แล่นขึ้นมาจุกลำคอจนร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน ในยามนี้หัวใจของเธอไม่ได้เจ็บปวดดังเช่นหลายปีที่ผ่านพ้นอีกต่อไปแล้ว หัวใจของเธอคงมีแต่ความตื้นตันเปี่ยมล้นหัวใจ เมื่อได้รู้ว่าคนที่เธอเคยเข้าใจว่าเขาเกลียดเธอนั้น รักเธอ อยากจะดูแลเธอ แต่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เล่า เรือเอกหญิงจะต้องทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อหน้าที่อีกคราแล้ว เธอจะรอดกลับมาให้เขาได้ดูแลแน่หรือ หากวันนี้ เรือเอกหญิงถึงคราต้องฝากชีวิตและลมหายใจไว้กับท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยจริงๆ คำว่ารักที่เธอรอคอยมานานปี อาจจะจบสิ้นลงในวันนี้เลยก็เป็นได้ ฉันไม่รับปากคุณได้ไหมคะคุณเตชิน เพราะฉันไม่อยากให้คุณต้องเสียใจ หากว่าฉันเป็นอะไรไปจริงๆ ฉันเดาไม่ได้หรอกนะคะ ว่าฉันจะปลอดภัยกลับมาหรือเปล่า ถ้าเกิดฉันตายไปจริงๆ คุณอย่าได้เสียใจเลยนะคะคุณเตชิน เรือเอกหญิงหลับตาลง ฟังเสียงหัวใจของตนเองร่ำร้องออกมาเช่นนั้น ภาพของเตชินและเรือเอกสลินเดินคุยกันกระหนุงกระหนิงลงมาจากบันได สร้างความประหลาดใจให้แก่นาวาโทพสุธา คุณหญิงวารีและพิมสุดาไปตามๆกัน แน่ล่ะ มันเป็นภาพของคนรักกันหวานชื่น ไม่ใช่ภาพของคู่กัดเหมือนเมื่อก่อนเคย หากเตชิตนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย เขาคงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากแซวไปแล้ว หากวันนี้นาวาโทพสุธาเป็นผู้ทำหน้าที่นั้นแทน
วันนี้อากาศดีเนอะแม่จ๋า อะไรๆก็เป็นสีชมพูไปหมดเลย
วันนี้แม่ไม่ขำด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋า คุณหญิงวารีตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เพราะยังกลุ้มใจกับฝันร้ายเมื่อคืน
มันคงไม่มีอะไรหรอกแม่
นาวาโทพสุธาเอ่ยปลอบผู้เป็นภรรยาอีกครั้ง มีอะไรกันหรอคะคุณพ่อคุณแม่ เรือเอกสลินเอ่ยถามผู้เป็นบุพการี เมื่อสังเกตเห็นสีหน้าไม่ดีนักของผู้เป็นแม่ และได้ยินคำปลอบโยนของผู้เป็นพ่อปลอบผู้เป็นแม่ไปเช่นนั้น ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่สลิน พิมสุดาชิงตอบแทนผู้เป็นบุพการีทั้งสอง วันนี้พี่เตชินลงทุนเข้าครัวเองเลยนะคะพี่ พิมสุดาอธิบายเป็นการใหญ่ เรือเอกสลินมองตามสายตาของผู้เป็นน้องสาวไปยังอาหารหลายอย่างบนโต๊ะซึ่งเป็นอาหารที่เธอชอบทั้งนั้น ต้มยำทะเลสีสันบ่งบอกความเข้มข้นจี๊ดจ๊าดลอยอยู่ในชามใบใหญ่ มีกุ้งตัวใหญ่นอนอยู่ในนั้น ชวนลิ้มลองนัก ถั่วลันเตาวาวเขียว ยามเมื่อถูกผัดด้วยน้ำมันพืชส่งกลิ่นหอมแตะจมูก มะเขือยาวหั่นเป็นแว่นบางๆที่ซุกซ่อนอยู่ในไข่เจียวนั้นจะอร่อยสักเพียงใดหนอหากมาอยู่ในลิ้นของเธอ
เชิญนั่งครับ
เสียงของเตชินทำให้เรือเอกหญิงละสายตาจากจานอาหาร เธอนั่งลงบนเก้าอี้ที่เขาจัดแจงเลื่อนให้ ก่อนจัดการกับอาหารบนโต๊ะทีละอย่างโดยมีเขาอีกนั่นละคอยตักอาหารใส่จานข้าวสวยหอมกรุ่นของเธอ นิทนาวาโทพสุธาคุณหญิงวารีและพิมสุดาไม่นั่งอยู่ด้วยแล้วก็ชายหนุ่มคงป้อนข้าวเรือเอกหญิงไปแล้วละกระมัง ความเย็นของน้ำจากถังใบใหญ่สาดโครมลงมาสัมผัสผิวกาย ทำให้เตชิตเปิดเปลือกตาขึ้นอย่างรวดเร็ว เขากวาดสายตาไปรอบๆและพบว่าจ่าทั้งสองเองก็คงโดนกระทำไม่ต่างกัน จากสภาพเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำนั่นแหละ
ไอ้พวกสวะไปบอกนายแกด้วยนะ ว่ามันจะไม่มีทางได้อะไรเลยทั้งเกาะพลุนอกและอิสรภาพของมัน
เตชิตตะโกนก้อง
เงียบนะ
หนึ่งในสมุนของมิสเตอร์ชอนไม่พูดเปล่า เขากระแทกกำปั้นลุ่นๆลงกับท้องของเตชิตเป็นการตอบแทนความปากมาก
เฮ้ย อย่าทำร้ายตัวประกันสิวะ
จ่ากำจรร้องขึ้น
ใช่ ถ้านายเตชิตเจ็บ นายแกไม่ได้เกาะพลุนอก แล้วพวกแกจะรับผิดชอบไหวไหมฮะ ไอ้พวกปลายแถว
จ่าสินธุสำทับนั่นละ สมุนของมิสเตอร์ชอนจึงยอมรามือ นาทีต่อมา สมุนอีกคนของมิสเตอร์ชอนก็เดินเข้ามาภายในโกดัง พร้อมกับข้าวกล่องสามกล่องสำหรับผู้ถูกคุมขังสามคน
เอากินซะ
สมุนผู้นั้นวางข้าวกล่องลงกับพื้น
แล้วจะให้พวกฉันกินข้าวยังไง ในเมื่อพวกแกเล่นมัดพวกฉันไว้แบบนี้
เตชิตไม่วายต่อว่าออกมา
แล้วแต่พวกแกสิ เก่งนักไม่ใช่เหรอ
เสียงของมิสเตอร์ชอนดังขึ้นที่ประตู ขณะร่างสูงใหญ่นั้นก้าวเข้ามาภายในโกดัง
พวกแกสามคนจะต้องอยู่ที่นี่อย่างทรมาน
มิสเตอร์ชอนเอ่ย เมื่อนึกถึงการหายตัวไปจากบ้านของมาเรียเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาคิดว่าจะต้องเป็นฝีมือของเรือเอกอาทิตย์อย่างแน่นอน ที่กล้าพาลูกสาวคนเดียวของเขาหนีไป
สั่งสอนมันสักหน่อยสิ
สิ้นคำสั่งของมิสเตอร์ชอน เครื่องช็อตไฟฟ้าก็ถูกลูกน้องของมิสเตอร์ชอนนำออกมาจากกล่องใบใหญ่ในมุมหนึ่งของที่คุมขัง ชั่ววินาทีต่อมา ร่างกายของผู้ถูกคุมขังทั้งสามคนก็สั่นสะท้าน เมื่อกระแสไฟฟ้าหลายโวลต์กระจายไปทั่วร่าง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้องไปทั่วโกดัง
พอแล้ว เดี๋ยวพวกมันสามคนจะตายซะก่อน
มิสเตอร์ชอนสั่งผู้เป็นสมุนปลายแถว
แน่จริง แกฆ่าฉันเลยสิ ฆ่าฉันเลย
เตชิตท้าอย่างไม่กลัวตาย และนั่นทำให้อารมณ์ของมิสเตอร์ชอนพลุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง
ไอ้ฆ่าพวกแกแน่ แต่ต้องหลังจากที่ไอได้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งฆ่าพวกที่จะมาช่วยพวกแกด้วย
คำพูดประโยคนั้นของมิสเตอร์ชอนทำเอาหัวใจของผู้ถูกคุมขังทั้งสามหล่นวูบ
แกอย่าทำอะไรพวกเขาเนาะ
เตชิตตวาด แต่กลับไม่ได้รับสัญญาณตอบรับใดจากมิสเตอร์ชอนเอลิเซ่ฉันรู้ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันทำให้เธอเย็นชาแบบนี้ เรื่องราวดีๆระหว่างเรา เธอยังจำมันได้ไหม เธอไม่เคยทำดีกับฉัน ไม่เคยมองหน้ากัน ไม่เป็นไร ฉันไม่เคยเกลียด ไม่เคยโกรธเธอ แค่อยากขอร้องได้ไหม แค่มองหันมาสักนิด ยามเราชิดใกล้ไม่ต้องใส่ใจ แค่อยู่ด้วยกันตรงนี้ก็พอ เธอคงไม่เคยรู้ว่าทุกวัน ฉันยังคงเฝ้ารอ ให้เธอมองมาที่ฉัน แม้สักวินาทีในสายตาเธอก็ยังดี ไม่ต้องรักฉันก็ได้ไม่ต้องใยดี ขอแค่ให้ฉันแอบเก็บเธอไว้อย่างนี้ในใจ ก็พอแล้ว